แล้วอยู่กับใครลูก
มาที่วัคซีนโควิด -19 ค่ะเดินทางมาถึงประเทศไทยตามกำหนดนะคะเมื่อ 10:05 น.ที่ผ่านมาค่ะนี่คือบรรยากาศการรับวัคซีนที่สนามบินสุวรรณภูมิเที่ยวบินที่ TG 675 จากปักกิ่งค่ะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชารวมทั้งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ไปทำพิธีรับมอบนะคะ พร้อมด้วยอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยก็เข้าร่วมในพิธีด้วย การขนส่งวัคซีนครั้งนี้นะคะล็อตแรก 200,000 โดสค่ะบรรจุมาในตู้คอนเทนเนอร์ชนิดปรับควบคุมอุณหภูมิ 20 องศา รวมถึงตู้เก็บความเย็นที่สามารถจะควบคุมความเย็นได้ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้วัคซีนเนี่ยไปสัมผัสกับภาวะที่มีอุณหภูมิสูงระหว่างการขนส่ง คือวัคซีนจะมีคุณภาพก็ต่อเมื่อเก็บอยู่ในที่ที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสเท่านั้น วัคซีนล็อตนี้มีน้ำหนัก 2.6 ตันค่ะบรรจุมาในกล่อง 600 กล่อง กล่องละ 1,200 โดส นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ หลังจากนี้ค่ะจะนำไปจัดเก็บไว้ที่คลังสินค้าขององค์การเภสัชกรรมนะคะขณะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะสุ่มตัวอย่างวัคซีน 280 ตัวอย่างไปตรวจว่าตรงตามที่อนุญาตไหมโดยจะใช้เวลา 3 วันจากนั้นจะมีการกระจายเพื่อนำไปฉีดในพื้นที่ต่างๆวันนี้นอกจากวัคซีนของซีโนแวค 200,000 โดสแล้วนะคะบ่าย 2 โมงค่ะวัคซีนของแอสตราเซเนกาก็จะเดินทางมาถึงไทย 117,000 โดสค่ะ มีรายงานข่าวนะคะว่านายกรัฐมนตรีและคุณอนุทินเนี่ยจะฉีดวัคซีนเข็มแรกในช่วงเช้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่สถาบันบำราศนราดูร โดยท่านนายกค่ะจะฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาขณะที่คุณอนุทินจะฉีดของซิโนแวคเนื่องจากวัคซีนของซิโนแวคจะมีข้อจำกัดว่าห้ามฉีดในผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี ส่วนแผนการฉีดวัคซีนระยะแรกค่ะจะเริ่มในเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะคะจำนวน 2 ล้านโดสจะเริ่มฉีดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและพื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม 18 จังหวัด มีสมุทรสาครกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่นครปฐมสมุทรสงครามราชบุรีชลบุรีภูเก็ตสุราษฎร์ธานีเชียงใหม่กระบี่ระยองจันทบุรีตราดและจังหวัดเพชรบุรี สำหรับการฉีดวัคซีนนี้นะคะคนที่ได้รับวัคซีนของซิโนแวค เข็มแรกเนี่ยจะต้องฉีดเข็มที่2ในช่วง 14-28 วันขณะที่คนที่ได้รับวัคซีนของแอสตราเซเนกาจะฉีดเข็มที่2หลังจากเข็มแรกผ่านไป6สัปดาห์ ค่ะ
เนี่ยนะครับก็มาแล้ว
ในที่สุดก็มาถึงค่ะ
มาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีทยอยมาอีกเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางผู้ประกอบการซึ่งเป็นภาคเอกชนก็แน่นอนครับอาจจะมีการสั่งเข้ามานำเข้ามาก็ผ่านอย.แล้วก็มาฉีด
ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนครับว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าเป็นการป้องกันแบบ 100% นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวด้วย คือมันมีหลายปัจจัยอย่างเช่นถ้าที่ผมคุยมานะครับ ฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่านะบังเอิญไปติดมาอีกเนี่ยอาการมันก็จะไม่รุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
มันก็เหมือนก็จะเป็นไข้หวัดธรรมดาเหมือนอะไรอย่างนั้น นะครับหรือก็อาจจะมีภูมิในการคุ้มกันก็แข็งแรงอาจจะไม่ติดเลยก็ได้
ค่ะ
มันมีหลายปัจจัยหลายอย่าง แต่ก็ดีกว่าที่ไม่มีอะไร
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะแต่ว่ามาตรการต่างๆที่เราเคยทำมาทั้งสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆก็ยังเป็นสิ่งที่ควรจะทำค่ะ
ครับ แต่ตกลงท่านนายกฉีด
รายงานข่าวนะคะตอนนี้
รายงานข่าวว่าอย่างนั้นว่าฉีด
มีรายงานข่าวว่าท่านจะฉีดเข็มแรกของแอสตราเซเนกาค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากการที่เขาไปวิเคราะห์หรือทำทดลอง เขาจะไม่ฉีดคนที่อายุต่ำกว่า18ปี นะครับแล้วก็
ค่ะ
คุณแม่ที่ให้นมบุตรแล้วก็สตรีมีครรภ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกจะมีต่ำกว่า60ใช่ไหมมากกว่า60
ค่ะถ้าเป็นของซิโนแวคนะคะไม่แนะนำแต่ว่า
แต่ว่าแอสตราเซเนกา
นายกฉีดได้ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวกลัวท่านจะหยิบผิดขวดหรือเปล่า หยิบซิโนแวคมาฉีดหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าคุณอนุทินฉีดได้คุณอนุทินอายุ54
นี่ ครับ
นะคะ
อ้าวนะครับก็เดี๋ยวเชื่อว่าหลายๆคนในประเทศไทยได้ฉีดกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ